สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ นี่เราจะย้ายกลับอู่แล้วครับ control ด้วยชัยน้อย 10 สปีดนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ ขับหกล้อนะครับ เสร็จปุ๊บก็มาเอา เจ้าสมิโตโมนะครับ กลับนะครับ นี่ใช้น้อยให้คุ้มหน่อยวันนี้ เอา ขับเอง ขึ้นเองครับ ลงเองครับ นะ เดินตามชัยน้อยไปเลยครับ เลิกงานแล้วครับ เขียนลิ่งทางให้เลยครับ สวัสดียามเย็นด้วยครับผม เดี๋ยวเราจะย้ายกลับแล้วนะครับ ไม่มีใครนอนเฝ้าบ่อนะครับ เอาไง โอ้ รอเลยครับ เทรลเลอร์ก็ยังเป็นคุณหลงนะครับ นี่ครับ ส่วน สองคันก็นู่นนะครับ น่าจะเอา ต่อยูคาออกนะครับ ไกลๆนะครับ เป็น บอบบิโก้นะครับ อาจจะเป็น 200 นะครับ ซุปเปอร์ XM เอา เดี๋ยวรอ ปั่นลมก่อนนะครับ ส่วนเจ้า XCMG ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ อยู่ที่ฟาร์มไก่นะครับ สมิโตโม่ก็อยู่อู่สองคัน จะ 103 กับ 210 นะครับ เจ้าสมิโตโม่ มาอยู่เป็นเพื่อนชัยน้อยนะครับ ทีมงานก็กลับหมดแล้วครับ เลย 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 เฮ้ย เลย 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 อีก อ่ะ นี่ก็ได้ครับ เดี๋ยวเดินปลดขึ้นนะครับ เฮ้ย เร็วๆ หน่อย เร็วๆ เลิกงานแล้ว เอา ต้องขยับก่อนนะครับ อันตราย อ่ะ มาดูวิธีขึ้นเทรลเลอร์นะครับ ฝีมือชัยน้อย 10 สปีดนะครับ ครับ ยกนะครับ นี่ อีก มาคนเดียว ขึ้นคนเดียว ลงคนเดียวนะครับ โอ้ ลอยเลยครับ โอ้ เอา เลย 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 ฝีมือนะครับ ชัยน้อย 10 สปีดของเรานี่ ยังอายุยังไม่ถึง 20 ปีนะครับนี่ ก็ขับเป็นทุกอย่างนะครับ เรียบร้อยครับ ก็ใช้เวลาขึ้นเทรลเลอร์ 3 นาที เดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาจะเอาลงจากเทรลเลอร์ไหม ไป เดี๋ยวจะเอาเทรลเลอร์ลงบ่ หรือว่าจะได เอาไว้นำนั้นเลย เดี๋ยวยังไงก็พรุ่งนี้มาอีกครับ เดี๋ยวขี่ตามชัยน้อยไปนะครับ เอา โอ้ เย็น คือทีมงานขับเป็นทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมคโคร รถดั้ม 10 ล้อครับ รถไถ เป็นทุกคน เดี๋ยวผมขี่รถตามก่อนนะครับ มาถึงแล้วครับ นี่ โอ้ย ยางรั่วอีกครับ เทรลเลอร์ครับ ขึ้นโนนวัด โอ้ อันตรายนะครับ เป็นยางหลังนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ว้า เรียบร้อย ยางรั่ว เรียบร้อย นะ เออ เทรลเลอร์ฮะ ยางลอย ยางหลังครับ
เส้นนอกนี่
มันหมดสภาพแล้วนี่
นี่ยังอ่ะ
อย่าไปจับมา
โอ้ มันระเบิด ออกยางนี่
เออ แต่ได้ก็ต้องไปเอาลงครับ
เรื่องหรอ
มันรั่วได
มันนะ ก็ทันยิง
เออ
ยังเหรอ
เกินไหมนี่ โอ้ ไม่เกินแล้วพี่ ไอ้ตักอู้ แต่ก็ตักอู้ไปก็ตามเกิน เป็นรถเล็ก แค่รถใหญ่ อู้ รถ
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ให้บุญทอดเร็ว ให้บุญทอดเร็ว ให้บุญมาทอดเร็ว
ใจ อีกไอ้คุยมัว